สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 หรือปี 2022 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดวันจันทร์มีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง เป็นเดือนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของชีวิตรักชีวิตครอบครัว แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีต่างๆ เกิดขึ้นด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี หน้าที่จะเข้ามานำข่าวดีด้านการงานหรือการเงินให้ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง เป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีเหมือนกันนะ หน้าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือทำให้เกิดการตอบรับนะคะ ในสิ่งต่างๆด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า เป็นตำแหน่งที่ดี เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เรามีการต่อครัวใหม่ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลากลับไปนอนที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าในตำแหน่งของบ้านเนี่ยอาจจะมีคนเจ็บคนป่วยก็ได้ แต่ก็มองว่าปัญหาไม่น่าหนักอะไรนะคะ ก็ถือว่าตำแหน่งของบ้านหรือร้านค้าเนี่ยยังมีอิทธิพลของไพ่การเงิน เข้ามาส่งเสริมดวงชะตานะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าดี อาจจะมีข่าวดีข่าวทางไกลหรือมีคนมาเยือน หรือยังเข้ามาให้การสนับสนุนนะในเรื่องของการทำงานอยู่ ในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่งเข้ามาช่วยเหลืองานในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็จะเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของข่าวดีเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของโชคลาภการเงินต่างๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ด้วยนะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ร้อน หรือว่าในเรื่องของการทำงานร่วมกันบ้างนะ บางทีใจร้อนเกินไปอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดนะในตำแหน่งนี้ได้นี่ก็ให้ไปปรับกันนะ ต้องใช้เวลาในเรื่องของการประสานงานกัน หรือต้องให้เวลาเพื่อนบ้าง บางคนที่ถูกจี้ หรือว่าอาจจะไปจี้เพื่อนเยอะเกินไปฉะนั้นในเรื่องของการทำงานร่วมกันก็ต้องให้เวลา จะทำให้เรื่องของการประสานงานกันลงตัวนะ คนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนนี้ เป็นเดือนที่มีความรู้สึกที่ดีมากๆ เป็นคนใจบุญใจกุศล เป็นเดือนที่อยากจะสร้างกุศล อยากจะสวดมนต์ อยากจะไปทำบุญนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยมีความคิดที่อยากจะไปเรียนต่อนะ ในระดับที่สูงมากขึ้นหรือนะคะอาจจะมีความคิดที่อยากจะไปอบรมงานไปสัมมนางาน บางคนถึงขั้นมีความคิดที่อยากจะบวชเรียนเลย เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะ เรื่องของการสร้างกุศล เรื่องของความรู้สึกที่อยากจะทำในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าสามารถทำได้ แต่ต้องกล้าที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะบางคนมีความคิดแบบนี้แล้ว แต่ก็ยังมีปัญหาให้ต้อง รับผิดชอบอยู่ก็เลยทำให้เรื่องของการไปสร้างกุศลเนี่ยนะหรือว่าในเรื่องของการไปเรียนต่อหรือเรื่องที่เรามีความคิดที่จะวางแผนอะไรเนี่ยมันยังไม่ค่อยที่จะมีเวลาชัดเจน แล้วก็เข้าไปขอคำแนะนำนะคะจากคนที่สามารถให้คำแนะนำได้หรือผู้ใหญ่เนี่ยจะทำให้โอกาสต่างๆหรือการตัดสินใจดีมากยิ่งขึ้น การทำงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะถือว่าธุรกิจการงานยังเกิดการขยายตัวหรือยังเกิดโอกาสนะเพราะไพ่การทำงานเข้าหานะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวนะหรือโอกาสที่จะขยายในเรื่องของธุรกิจการงานต่างๆนี้อาจจะเกิดขึ้น แต่ต้องมองว่าคนที่มีไพ่ถ้วยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองเนี่ยจะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยที่จะอยากแข่งขันอะไรความสำคัญในเรื่องของความสบายหรือชีวิตรักชีวิตครอบครัวเท่านั้นนะคะแต่คนที่เกิดวันจันทร์ถือว่าดวงชะตานี่มีโอกาสที่จะออกแบบชีวิตของตัวเองได้แล้วก็เรื่องของงานหรือธุรกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังมีการเริ่มต้นนะที่ยังทำให้เห็นในเรื่องของช่องทางหรือว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีอยู่สำหรับในช่วงเดือนนี้แต่อาจจะติดขัดนิดนึงนะอาจจะมีเรื่องของความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างหรือเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องไปปรับกันสักนิดนึงแต่ถือว่าการทำงานเกิดโอกาสนะคะ บางคนก็มีความคิดที่อยากจะไปเรียนต่อด้วยนะมันก็เลยเป็นเรื่องของความรู้สึกที่จะทำงานดีหรือจะไปเรียนดีมันก็เลยมีความลังเลเกิดขึ้นบ้างนะคะรวมถึงบางคนมีความคิดที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะเห็นไพ่การเดินทางด้วยถือว่ายังเกิดโอกาสนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์แล้วก็สุขภาพร่างกายนะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะที่ทำให้เรื่องของการเคลื่อนไหวด้านการทำงานอาจจะติดขัดหรือไม่ราบรื่นฉะนั้นก็ต้องไปดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยบางคนนี่ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยอยากจะไปทำงานแหละอยากจะสร้างความก้าวหน้าอยากจะเติบโตแต่ว่าครอบครัวไม่อยากให้ไปไหนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ห่วงครอบครัวด้วยมันเลยทำให้เรื่องของการไปทำงานไกลๆนี่ไม่ค่อยได้แต่เดือนนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหวนะทำให้เกิดความสดใสอยู่ฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะ คนที่เกิดวันจันทร์นี่เหมือนมีโชคในเรื่องของการเงินมาก่อนแล้วพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้ดวงการเงินก็ยังปรากฏขึ้นอยู่ฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของรายได้หรือการเงินดีๆไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของบ้านหรือร้านค้าธุรกิจการงานก็ยังทำให้ส่งผลในเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นนะมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีนะคือพบรักแท้เลยแหละนะอาจจะพบรักแบบจากที่ทำงานน่ะพบรักทางไกลพบรักต่างชาติหรือว่าอาจจะพบรักใกล้ๆบ้านก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเด่น สำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ดีเป็นคู่แท้กันนะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันอะยังปรับกันได้หมดนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายบางคนมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะหรือมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ อาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดหัวเข่าเป็นโรคเกาต์แบบนี้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของสุขภาพร่างกายที่อาจจะมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการทำงาน ก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ รวมถึงบริเวณลำคอ ต่อมไทรอยด์ แล้วก็เรื่องของไขมันในเลือดหรือของเหลวในร่างกายแต่มองว่าสุขภาพร่างกายไม่แย่นะเดือนนี้ เพราะยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีอยู่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นแต่จะมีคุณหมอที่เก่งเข้ามาดูแล แล้วก็สุขภาพร่างกายยังสามารถฟื้นตัวได้เดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่พระเข้ามาอยู่ฉะนั้นคนไหนที่เคยติดบนบานศาลกล่าวให้ไปแก้หรือว่าคนไหนที่มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญทำกุศลก็ขอให้ไปทำในช่วงนี้ทำมากๆหน่อยนะคะ ทำบุญในบ้านก่อนคุณพ่อคุณแม่คือพระอรหันต์ในบ้านแล้วก็หาเวลาที่จะไปทำบุญกับพระผู้ใหญ่ที่เราเคารพบูชาเพื่อเสริมสร้างนะหรือว่าทำในเรื่องของการบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ รวมถึงนะคะ ไปร่วมนะคะในเรื่องของการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วย หรือมูลนิธิสตรีจะทำให้ดวงชะตานี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะต้องมองว่าดวงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางฝั่งขวาของบ้านนะคะฉะนั้นต้องทำฝั่งขวาของบ้านให้สะอาดแล้วก็ทำให้ดีด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าการทำงานนี่ยังเตือนอยู่นะสรุปแล้วคือเป็นธุรกิจที่ยังมีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการปรับโครงสร้างงานหรือปรับระบบภายใน แล้วก็อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งนะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นยังต้องรอบคอบเรื่องของการทำงานอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีสรุปว่าบางคนเป็นช่วงที่กำลังสร้างบ้านหรือบางคนมีโอกาสที่จะขยายธุรกิจมันจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบ้านหรือการขยายธุรกิจมันจะมีค่าใช้จ่ายไพ่ใบนี้บอกว่ายังมีภาระนะคะในเรื่องของการเงินอยู่ก็ยังต้องเตือนว่าเดือนนี้ยังมีภาระค่าใช้จ่ายนะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าในเรื่องของรายได้หรือว่าค่าใช้จ่ายให้ balance กันด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่ยิปซีก็สรุปว่าคนโสดเนี่ยบางทีถึงจะมีความรักดีๆปรากฏขึ้นน่ะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยช่วงเวลามันอาจจะยังไม่ใช่อ่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เข้ามาอาจจะเป็น คนที่อยู่ทางไกลอ่ะคือพบรักต่างถิ่นต่างแดนนะคะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของการพัฒนากันก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็ให้ระมัดระวังปัญหาความไม่เข้าใจกัน โดยเฉพาะบางคนที่ทำงานกลับมาเนี่ยไม่เคยตรงกันเลยอ่ะนะทำงานกะเช้ากะค่ำแบบเนี้ยช่วงเวลาไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความรักด้วยอย่าไปกังวลใจมากนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยยิปซีก็สรุปว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินการดื่มระบบขับถ่ายระบบลำไส้นะแล้วก็คนไหนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มที่มีความหวานมากจนเกินไป ก็ให้ไปควบคุมนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี่เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีดวงดี เพราะมีอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาทับดวงชะตามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งเรื่องงานการเงินและก็เรื่องของความรัก รวมถึงอิทธิพลของไพ่การเดินทางทั้งในและต่างประเทศมีโอกาสมากๆในช่วงนี้ คนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปี เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น ถือว่ามีโอกาสนะที่จะได้รับข่าวดีหรือความสำเร็จเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัครงาน การสอบ การบรรจุ การคัดเลือก จะมีความก้าวหน้าเรื่องของสัญญา เรื่องของการเจรจาหรือข้อตกลงต่างๆ โดดเด่นมากๆเลย ส่วนการเงินดีนะคะจะเป็นเดือนที่มีโชคในเรื่องของการเงิน บางคนนี่มีเรื่องของการถูกขึ้นเงินเดือนเลยนะฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินนี่ดี ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีอยู่ แต่ให้หาเวลาใกล้ชิดกันบ้างนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 25-26 ปี ดวงในเรื่องของการทำงานค่อนข้างดีนะคะ อาจจะมีความรับผิดชอบหรือมีเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างหลากหลาย รวมถึงเรื่องของการขยับขยายธุรกิจ หรือความก้าวหน้ายังเข้ามาอยู่ แต่ว่าอาจจะมีความล่าช้าบ้างนะ แล้วก็ยังมีปัญหาติดขัดไม่ราบรื่นอยู่ ฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบร้อนในเรื่องของการขยายงาน และก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ คืองานอาจจะมาก จนคนที่เกิดในช่วงอายุรู้สึกเหนื่อยอะเหนื่อยกับความรับผิดชอบ อยากจะหยุดอยากจะพักเนี้ยนะคะ มันจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยทำให้เรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงานที่เข้าหาเราทำได้ไม่เต็มที่ไง มันก็เลยเหมือนกับว่ายังติดขัดอยู่นะ หรือว่ายังไม่สามารถที่จะทำในเรื่องของโอกาสที่เข้ามาได้อย่างเต็ม 100% นะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงาน แต่ยังเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินอยู่ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีช่องว่างค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 27 ปีดวงชะตาดีนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อย แต่ว่าอาจจะยังมีความสำเร็จในเรื่องของงานอยู่ และก็ได้รับการช่วยเหลือในทุกๆเรื่องด้วย การร่วมหุ้นลงทุนหรือการได้รับในเรื่องของโอกาสต่างๆ ยังเข้าหาการเงินรายได้ยังดี ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้ คนที่เกิดในช่วงอายุ 29 ปีนี่ดวงโดดเด่นเหมือนกัน ในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ หรือว่าอาจจะต้องได้ร่วมงานกับคุณสุภาพสตรี หรือคุณสุภาพบุรุษที่เกิดในช่วงอายุ 29 ปี ก็จะดวงนารีอุปถัมภ์ถือว่าดวงการงานดีค่ะ การเงินก็โดดเด่นนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี่มีโอกาสที่จะพบรัก บางคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรืออาจจะมีคนเก่าๆเนี่ยนะกลับเข้ามาด้วยแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี คนที่เกิดในช่วงอายุ 30-33 ปีดวงชะตาอาจจะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขบ้าง หรือว่าถูกกดดันบ้างแต่ยังส่งผลดีนะยังมีผู้ใหญ่เข้ามาให้คำปรึกษาหรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่การเงินนะคะรายได้ยังดีในช่วงเดือนนี้นะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักนะคะก็อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นความรักที่ยังสามารถพัฒนากันไปได้อะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามยังกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้นะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 34 ถึง 36 ปีดวงชะตานะเข้าไปสู่ในเรื่องของการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีข่าวทางไกลเกิดขึ้นนะคะถือว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนนิดนึงแต่มองว่าการทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะยังส่งผลในด้านดีอยู่ ให้ระมัดระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือกับเพื่อนหรือคนที่มาติดต่อธุรกิจทางไกล ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของความไม่เข้าใจกันด้วยหรือการสื่อสาร ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งด้านการเงินหรือผลประโยชน์นิดหน่อย ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักทางไกลนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกันหรือปัญหาความขัดแย้งกันด้วย คนที่เกิดในช่วงอายุ 37 ถึง 39 ปีดวงชะตาราบรื่น แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการประกาศผลหรือการประเมินผลบางอย่างซึ่งก็ยังส่งผลด้านดีมากๆผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะถือว่าการเงินไม่ได้หวือหวาอะไรนะแต่เป็นการเงินที่ไม่ติดขัดหรือไม่ขัดสนเลยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสอาจจะพบรักต่างวัย หรือผู้ใหญ่ในเรื่องของความรักเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะหาคู่มาให้ก็ได้นะ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา เป็นคู่แท้นะคะแล้วก็เป็นคู่บุญนะเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ 40 ปีนี้ดวงชะตาเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของการเดินทางต่างๆจะเกิดขึ้นทำให้ส่งผลด้านดีในทุกๆเรื่องการเงินรายได้ยังเข้ามาตลอดส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะหรือความสัมพันธ์นี้จะดีมากๆค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 41 ถึง 43 ปีดวงชะตาการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะการเงินรายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ลงตัวมากๆคนที่เกิดในช่วงอายุ 44 ถึง 46 ปีดวงชะตาถือว่าโดดเด่นนะคะในเรื่องของการเงินนะหรืออาจจะมีคนนำข่าวในเรื่องของการลงทุนหรือการเงินมาให้ซึ่งก็ทำให้ธุรกิจการงานยังเกิดกำไรคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะหรือมีโอกาสสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่อาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของธุรกิจก็ยังช่วยเหลือกันหรือยังเป็นความรักที่ดีอยู่ คนที่เกิดในช่วงอายุ 47 ถึง 49 ปีดวงชะตาถือว่ายังส่งผลดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาต้องแก้ไขบ้างแต่ยังแก้ไขไปได้แล้วก็ยังมีคนให้การช่วยเหลืออยู่ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะยังถือว่าการเงินยังเข้ามาส่วนในเรื่องของความรักเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปีนะดวงชะตาอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเวลาขับขี่ยวดยานพาหนะนี่ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนโดยเฉพาะช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วถนนอาจจะลื่นหรือบางส่วนอาจจะมีน้ำขังน้ำท่วมบ้างฉะนั้นอย่าใจร้อนในเรื่องของการขับขี่นะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุได้นะคะการทำงานก็เป็นการทำงานที่ไปเรื่อยๆนะก็ถือว่ายังส่งผลด้านดีอยู่นะคะแต่ก็ให้ระมัดระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางหรือการขนส่งบ้างส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆแต่ต้องรอบคอบมันจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่โดดเด่นนะแต่มีคนเข้ามาคุยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน คนที่เกิดในช่วงอายุ 53 ถึง 56 ปีดวงชะตาถือว่าส่งผลดีมากๆ การงานการเงินความรัก เกิดโอกาสที่ดีนะคะแล้วก็ดวงก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาดูแลหรือคุ้มครองด้วยฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญนะหรือว่าสร้างกุศลให้มากๆหน่อยหรืออาจจะเป็นเดือนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยถือว่าเป็นบุญใหญ่นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 57-60 ปีดวงชะตาส่งผลดีมากๆนะอาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือข่าวดีทั้งเรื่องงานการเงินและก็เรื่องของความรักนะคะเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของการเดินทางหรือข่าวดีต่างๆจะเข้ามา บางคนก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 61-63 ปีนี้ต้องระมัดระวังเป็นเดือนที่การทำงานติดขัดไม่ราบรื่นนะคะอาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจที่ไม่ถูกต้องเนี่ยอาจจะมีเรื่องของคดีความเกิดขึ้นนะแล้วก็เรื่องของการทำงานหรือการร่วมหุ้นลงทุนนี้ต้องตรวจสอบให้ดีอาจจะถูกเอาเปรียบถูกล็อบบี้นะหรือว่ามีโอกาสที่จะถูกทรยศหักหลังได้การเงินก็ไม่ค่อยดีนะมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงนะคะหรือถูกเอาเปรียบด้านการเงินส่วนเรื่องของความรักต้องระมัดระวังนะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรัก คนรักนอกใจหรือมีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะถือว่าเป็นเดือนที่จะมีเคราะห์ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ไม่ควรไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมันจะส่งผลด้านลบทันทีเลยนะแล้วคนที่เข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ก็ไม่ใช่คนที่เราจะไว้ใจหรือเชื่อใจได้ง่ายๆนะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครต้องยืนอยู่บนความไม่ประมาทค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 64-66 ปีดวงชะตาถือว่ายังส่งผลดีเพราะยังมีคนเข้ามาให้กำลังใจหรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลือทั้งเรื่องงานการเงินและก็เรื่องของความรักนะบางคนก็อาจจะไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำนะคะแต่ถือว่าชีวิตมีความสุขนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 67-69 ปีดวงชะตาถือว่าส่งผลดีอาจจะมีเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะหรือเรื่องของที่ทางต่างๆอาจจะเข้ามาด้วยนะก็ถือว่าส่งผลดีหรือมีข่าวดีนั่นเองส่วนคนที่เกิดในช่วงอายุ 70-72 ปีดวงชะตาถือว่าดีเหมือนกันอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานหรือมีข่าวทางไกลหรือมีคนเข้ามานะคะร่วมหุ้นลงทุนแหละหรือทำให้เกิดช่องทางใหม่ๆเรื่องของการลงทุนด้วยถือว่าเกิดโอกาสในทุกๆเรื่องเลย คนที่เกิดในช่วงอายุ 73-76 ปีนะเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดี บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ ชีวิตที่เราแบบไปทำบุญมากยิ่งขึ้นอ่ะหรือว่ามีเรื่องของการฟังธรรมะนะคะหรืออาจจะเป็นผู้บรรยายธรรมะก็ได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็เป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีมากๆนะคะฉะนั้นเดือนนี้ก็ถือว่าราบรื่นทั้งเรื่องการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็เรื่องของบุญกุศลที่ทำก็ส่งผลในด้านดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 77 ถึง 80 ปีดวงชะตาอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะอาจจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนสัญญาบางอย่าง อันนี้ยังต้องรอบคอบนะโดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสัญญาเนี่ยยังต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอาจจะต้องระมัดระวังนะคะน้ำอาจจะท่วมก็ได้อาจจะท่วมบางส่วนของตัวบ้านหรือว่าท่วมบางส่วนของสวนก็ได้หรือว่าถนนหนทางในน้ำอาจจะท่วมซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์มองว่าเดือนนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะเป็นเดือนที่ส่งผลดีและไพ่ก็ออกมาดีทุกเรื่องเลยถึงแม้ว่าการทำงานหรือการขยายอะไรมันจะติดขัดบ้างแหละอาจจะล่าช้าบ้างหรือว่าอาจจะรอหุ้นส่วนรอการพูดคุยนะให้เกิดความลงตัวบ้างแต่ก็มองว่าเกิดโอกาสแน่นอนนะการเงินก็ยังเห็นไพ่เหรียญสวยๆอยู่ส่วนในเรื่องของความรักก็ยังมีไพ่ถ้วยนะที่ดีมากๆเข้ามาด้วยตำแหน่งของผู้ใหญ่ตำแหน่งอิทธิพลหรือตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะก็ยังเข้ามาสนับสนุนดวงกันอยู่ในช่วงเดือนนี้แล้วก็ยังมีไพ่พระหรือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงเรื่องของบุญกุศลที่ได้เคยสร้างมาแล้วยังกลับมาให้การช่วยเหลือนี่หมายความว่าบุญกุศลที่ทำมาแล้วนะ กลับเข้ามาช่วยหรือมาหนุนดวงฉะนั้นอย่าหยุดทำบุญอย่าหยุดสวดมนต์ ให้สร้างต่อไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะถ้าเดือนนี้มีคนมาชักชวนให้ไปทำบุญอันนั้นคือจะเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่เราเคยทำมาแล้วด้วยแต่ว่าชาตินี้เราได้กลับมาทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ให้กตัญญูเยอะๆนะคะก็จะทำให้ ดวงชะตานี่นะคะมีในเรื่องของความเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นแหละนะวันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ